ที่
โอ้พูดมาแล้วขนหัวลุก
โอ้โหลุกเลยโอ้ลุกเลย
ดูนี่พูด
เป็นฝันหรือเป็นยังไงไม่ฝัน
โอ้ย ไม่ได้ฝันค่ะมาเห็นตัวเป็นๆเลยค่ะมาตี
เห็นเลยนะ
3ตี 4 ใกล้จะสว่างแล้วค่ะ
เจอที่ไหน
มายืนตัวดำเทอะเลอะอยู่บนหัวหนูนั่นแหละ
ถูกมากี่งวดแล้ว
ถูกมา 3-4 งวดแล้วค่ะ
ติดติดเลย
3 ปีติดติดกัน
ติดๆเลยค่ะติดต่อกันเลยค่ะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เห็นว่าเลขแม่นมาทุกงวดหลายงวดแล้ว ฝันหรือยังไงครับเลขแม่นเนี่ย
ไม่ได้ฝันค่ะผีตัวเป็นๆเลยค่ะมาขอส่วนบุญแล้วก็บอกเลขถ้าบอกเลขถูกจะทำบุญให้ก็ทำบุญให้ทุกงวดค่ะ
ผีมาบอกเลข
จ้า
ผีตัวเป็น
ผีตัวเป็นๆเลยจ้า
ผีตัวเป็นยังไงผีตัวเป็น
ผีตัวดำๆจ้า
อ๋อ
ดำๆใหญ่ๆค่ะ
มาแล้วก็มาคุยแล้วมาบอกยังไงถึงบอก
มาคุยกันบอกว่า77กับ2552ค่ะ
มาบอกเลขเลย
ผีมาบอกแบบนี้เลย
แมนผีมาบอกแบบนี้เลยค่ะ
ผีผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายค่ะคนตัวดำสูงๆค่ะ
ตัวดำสูง
จ้า
ก่อนที่
โอ้พูดมาแล้วขนหัวลุก
โอ้โหลุกเลยโอ้ลุกเลย
ดูนี่พูด
เป็นฝันหรือเป็นยังไงไม่ฝัน
โอ้ย ไม่ได้ฝันค่ะมาเห็นตัวเป็นๆเลยค่ะมาตี
เห็นเลยนะ
3ตี 4
เจอที่ไหน
ใกล้จะสว่างแล้วค่ะ มายืนตัวดำเทอะเลอะอยู่บนหัวหนูนั่นแหละ
ป้าดยืนบนหัวเลยนะ
ปา
จ้า
วันไหนคะวันไหน
วันพระค่ะ
พระที่ผ่านมา
วันพระ
วันที่ 8นี่ค่ะ
เมื่อกี้ โอ้ ว่าหนักบอก
ปกติเห็นผีบ่อยไหม
ก็ไม่บ่อยค่ะก็มาทุกวันพระค่ะ
มาบอกเลขทุกวันพระเลย
แมนทุกวันพระ
ถูกมากี่งวดแล้ว
ถูกมา 3-4 งวดแล้วค่ะ
อ่า
ติดติดเลย
3 ปีติดติดกัน
ติดๆเลยค่ะติดต่อกันเลยค่ะ
ถูกมา3-4 งวดติดติดคือได้จากผีบอกบอก
แมนแต่ไม่ถูกเยอะค่ะ
ผีมาบอกตลอดอย่างนี้บอก
แมนผีมาบอกตลอดค่ะ
ทุกวันพระบอก
แมนค่ะ
โอ้โห
ผีน่ะจะตามหนูตลอดผีตัวนี้จะตามหนูตลอด อยากได้บุญ
แต่ได้ข่าวว่าเลี้ยงกุมารด้วยใช่ไหมครับ
เลี้ยงกุมารด้วยค่ะ
อืม
บอก
แต่กุมารไม่ค่อยบอก
กุมารบอกค่ะ แล้วคนที่ตัวดำๆนี่ก็หนูไม่รู้ว่าเป็นใคร
ไม่รู้ว่าเป็น
เพราะว่าพ่อกับแม่หนูก็ตายแล้วค่ะหนูอยู่มาคนเดียว39 ปีแล้วค่ะ
อืม
หนูมีฝาแฝดหนูน่ะตายในรถคว่ำค่ะ
บอก
รถป้ายทะเบียนหนูก็9996ตัว
อืม
หนูตื่นขึ้นได้หนูก็ไปซื้อ ลอตเตอรี่หนูก็ถูกใบหนึ่ง เคยถูกลอตเตอรี่30 ล้านแต่ว่าโดนเขาโกง
บอก
โอ้ยลอตเตอรี่30
จ้ะ
ล้านด้วย
เคยถูก30 ล้านด้วย
แมนค่ะ6 ล้านก็เคยถูกมาแล้วค่ะ
โอ้โห
พาด
แต่ว่าโดนเขาโกง ส่วนมากจะมีแต่คน มาขอส่วนบุญเยอะแยะแล้วก็คนมายืมเงินก็ไม่ได้คืน
อืม
หนูเป็นคนสายบุญค่ะ
ค่ะ
หนูเกิดวันอังคาร15 ค่ำ 23 กุมภาค่ะเกิดปีงูใหญ่
ค่ะอันนี้คือผีบอกเป็นตัวเลขเลยใช่ไหมคะ
เป็นตัวเลขเลยค่ะเขียนให้แดงจึงขึงเลย
เขียนให้
7 7 7 2552ค่ะ
โอ
ตัวเลข้ยังคือ
เนี่ยตัวนี้แหละค่ะ
ตั้งท้องได้2 เดือนจริงหรือเปล่า
2 เดือนกว่าแล้วค่ะ
อ๋อ
ตอนนี้บอก
ตั้งท้องได้2
แม่นค่ะ
โอ้
เดือน
แม่มาร
ตังทองแล้วแม่นเลขแม่น
แม่มารค่ะ
แม่มารให้เลขแม่น
อ๋อ
จ้า
แม่มารหรือแม่หญิง
แม่มารจ้ะ
อาจารย์หญิงอ๋อแม่มาร
แม่มาร
อืม
กำลังท้องอยู่จ้ะ
กำลังท้องอยู่แม่ท้อง
เรากลัวไหมที่ผีมาตามเราตลอด
ไม่กลัวค่ะ พอ
ผีให้โชค
ผีให้โชคค่ะต้องเลี้ยงไว้ค่ะ
เวลาจะไปไหนเราเรียกไหมเราบอกไหม
บอกค่ะเรียกค่ะ
บอกว่า
บอกว่าให้คุ้มครอง
ไปไหนคุ้มครองตลอด
ภายในคุ้มครองใช่ไหมคะ
จ้า จ้าจะติดตามเราตลอดจ้ะ
แต่เขาก็มาดีใช่ไหมคะ
มาดีค่ะ
อืม
ไม่ได้มาทำร้ายเรา
เจอเขาครั้งแรกกี่ปีแล้วคะผีตัวนี้
ผีตัวนี้ตาม นี่แหละ39 ปีแล้วค่ะ ตามไม่หยุดเลยค่ะ
ตามไม่หยุดบอกให้โชคตลอด
เคย
บอกให้โชคตลอด
เคยคุยกันไหมกับผี
เคยคุยกันค่ะ
ตัวนี้ คุยว่ายังไงอะเราอยู่ความคุย
บอกว่าหนูคิดถึงพ่อมากหนูจะโกนหัวให้พ่ออายุ60 ปีค่ะบอกว่าจะโกนหัว
ผีนะ
จ้าจะโกนหัวให้เขาเขาถึงจะยอม เพราะว่าหนูไปสัญญากับเขาไว้ค่ะ
อืม อ๋อ
ว่าจะโกนหัว
โอ้อีกหลายปีเนาะถ้างั้นก็ผีตัวนี้ก็ตามอีกหลายปี
จ้าอีกหลายปีค่ะ แมนเขาตามติดตามอยู่ค่ะ
จนกว่าจะถึง จนกว่าจะถึงอายุ60 ปี
จ้า
ตอนนี้ได้39 ปีป่ะ
แล้ว มีคนทำหนูอยู่ตอนนี้คือหนูรู้ว่า ฝั่งนี้ไม่ทำแต่ว่าฝั่งนี้เขาทำค่ะ
อืม
เพราะว่าหนูไปบอกชื่อเขาไปบอกเดือนปีเกิดค่ะ
อืม
เขาวันพระนี่ทุกวันพระนี่หนูจะออกร้อนนอนไม่ได้ผัวหนูนี่จนมาเป็นอะไรทำไมถึงดิ้น คือจะมีคนเรียกหนูตลอดเวลา
อืม คนที่มาเรียกตลอดเวลาก็คือผีไหมคะ
ไม่ใช่ผี
ของ
ของ
เป็นคล้ายๆแบบ คล้ายๆแบบเป็นก้อนหินทับหรือเป็นแบบ
วิญญาณ
ว่าออกร้อนนอนไม่ได้ค่ะต้องถอดเสื้อผ้าออกหมดเลยค่ะ
เป็นมนต์ดำ
เป็นมนต์เป็นมนต์
ใช่ค่ะ
เป็นมนต์ดำเนาะ
ดำ
จ้ะ
เป็นมากี่ปี
ทีนี้หนูก็เลยนั่งสวดมนต์ภาวนาหนูเนี่ยนั่งสวดมนต์ว่าหลวงพ่อช่วยหนูด้วยหนูจะมีตะกรุดนี่หนูจะใส่ประจำนะคะ
อืม
นี่อันนี้ตะกรุดหลวงพ่อ
ค่ะ
หนังเสือ
ไม่ใช่หนังเสือค่ะเป็นผงอะไรไม่รู้ค่ะอยู่ในนี้
อืมแต่ของดีเนาะป้องกันตัวนะคะ
ของดีจ้ะ ป้องกันตัวไม่เคยถอด
อืม ช่วยได้ตลอด
ช่วยได้ตลอดเวลาหนูไป
อายุ 39
ที่
ไหน
ปี
ถูกรางวัลที่หนึ่งนี่คือผีมาบอกเลขกี่ตัว
ไม่ถูก30 ล้านนี่คือรถคว่ำอยู่โคราชเพราะว่าไปพากันไปจันทบุรีไปหาแม่เก่า แล้วแม่เลี้ยงแม่บุญธรรมนี่แหละเพราะว่าหนูจะจำวัดอยู่จันทบุรีเป็นวัด ผีเงี่ยนที่สุดคือวัดจันทบุรีนี่แหละกระทิงเนี่ย
อืม
เงี่ยนที่สุดผีเยอะมาก
อืม
ตอนกลางคืนนี่หมาหอนหมาเห่าโอ้ยเยอะแยะ
ค่ะ
หนูชอบอยู่ในป่าเงียบๆคนเดียว หนูไม่ชอบคนเยอะหนูไม่ชอบคนวุ่นวาย
ชอบอยู่กับผี
แมน
ชอบอยู่
อยู่กับผี
โอ้ต้องพ่อผีตามนะตอนนี้
สมควรไปพูดมา
นะ
จนกว่าจะถึงอายุ 60 ปีเลย
เลยถูก 30 ล้านเลยเนาะ
จ้า
ตาม
ตอนนี้เท่าไหร่นะอายุเท่าไหร่นะ
ตอนนี้อายุ จะปีใหม่นี้ก็39แล้วจ้ะ
39
โอ้ได้บอกเลขอีกหลายงวดเด้อนี่
จ้ะ
โอ้หลายปีอยู่
จ้า
หลายปีอยู่นะครับเดี๋ยวตาม
หลายปีอยู่
ทุกงวด
จ้าแมน
ถ้างวดนี้เข้าเดี๋ยวตามอีกอ่ะโชว์อีกครั้งหนึ่งก่อน
จ้า
มาดูอีกขึ้น
จบ
เลขผีบอกนะคะ
เลขพี่บอกอ่ะ
จ้าเลขผีบอกจ้ะ
เลขผีบอก
ง่ายๆนิดนึงครับจะได้เห็นชัดนั่น
เขาบอกยังไงนะขออีกที
หงายหงาย
เขาบอกว่า77กับ2552ค่ะ
ง่ายอีกนิด
77 25
ตะโกนบอกเลยเหรอ
ไม่ค่ะพูดกันค่ะ
77 กับ
พูดกัน
แดงจริง
พูดกันกับผีค่ะ
252
แดงจึงคืนเริ่ม
แรงจะขึงเลยค่ะ
เขียนให้เลย
แดงจริง
เขียนให้อีก
แมนเขียนให้เลยค่ะ
อันนี้ไม่ได้ฝัน
ผีเขียนให้ด้วย
แมนผีเขียนให้ด้วยไม่ได้ฝันจ้ะ
คือ สื่อกับผีได้เห็นคุยกันเลย
เห็นเป็นตัวเป็น
แมนสื่อกับผีได้ค่ะเพราะว่า แต่ก่อนหนูทำงานเป็น ปอติ๊กตึงค่ะ
โอ้
โอ้โหสม
ตัวเต็งๆก็
อ๋อคุยกับ
พ่อ
อยู่กับผี
ผีและผีให้
คุยกับผีได้
อยู่กับผีค่ะ
เลข
ผีให้เลข
เวลาคนตายนี่หนูชอบตัว
ไอ้
โอ้ ชอบไปช่วย
แมน
เขาเคยบอกเลขบ้างไหมคะ
หรือว่าชอบได้เลข
ฮะ
เขาบอกเลขบ้างไหม
ก็บอกทุกคน
โอ้โห
ที่ช่วยเขาบอกทุกคน
บอกเลขทุกคนเลย
อืม
จ้า
ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมนี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางของน้องหญิงคนมีเซ้นส์นะคะเพิ่นก็ว่าเพิ่นซื้อนะคะ กับวิญญาณได้แล้วก็สามารถมองเห็นได้เนาะค่ะตัวเลขแนวทางที่เพิ่นได้โชคมาตลอดก็มาจากดวงวิญญาณมาบอกนะคะสำหรับงวดนี้เนาะค่ะ FC มักชอบนำน้องหญิงกับพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะคันบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านได้นะคะและก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะโชคดีสำหรับแนวทางของน้องหญิงในงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2567 ที่จะถึงนี้ทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ